โครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรประจำปี 2568 กิจกรรมฝึกอบรมการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพพืชเศรษฐกิจ ทุเรียนตรังทุเรียนคุณภาพ วันที่ 18 มีนาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกากิจกรรมฝึกอบรมการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพพืชเศรษฐกิจ ทุเรียนตรังทุเรียนคุณภาพ โดยมีนายสิทธิศักดิ์ ศักดิ์ศรี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง รักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ประจำปี 2568 กิจกรรมฝึกอบรมการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพพืชเศรษฐกิจ ทุเรียนตรังทุเรียนคุณภาพ ณ โรงแรมวัฒนาปาร์ค อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจังหวัดตรัง หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรรายย่อยในจังหวัดตรัง จำนวน 400 คนเข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างประสบการณ์ในการบริหารจัดการพืชเศรษฐกิจในการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ช่วงเช้านายณัฐพร สินชัย ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรังได้กล่าวพบปะชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ประจำปี 2568 กิจกรรมฝึกอบรมการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพพืชเศรษฐกิจ ทุเรียนตรังทุเรียนคุณภาพ ซึ่งได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง กล่าวถึงบทบาทอำนาจหน้าที่ของสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัดรวมถึงสาระสำคัญของแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2568 ถึง 2573 ของสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง